สวัสดีครับบ้านหลังใหม่ Channel นะครับ ทุกเรื่องคือสาระนะครับ วันนี้มาพบพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับ นำความเก็ตความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้พาไปเบิ่งสูตรคนโบราณนะครับ แกล้งต้นมะพร้าวพี่น้อง การแกล้งต้นมะพร้าวของคนโบราณมีว่าจั่งใดนะครับ ไปตามไปดูกันเลยครับพี่น้อง สิสังเกตเบิ่งโคนต้นนะครับ ต้นมะพร้าวเก่าๆ ต้นมะพร้าวโบราณเนี่ยพี่น้องเนาะนะครับ ก็สิเรียกว่าโบราณก็บ่โบราณเท่าใดนะครับ เพราะว่าต้นมะพร้าวมันเป็นต้นปลูกบ่กี่ปีมันก็สูงได้แล้วเนาะ ถ้าน้ำในมันพอนะพี่น้อง ถ้าสิเก่าๆจริงๆนะก็ โอ้ คือสิหายากแล้วนะครับ คุมื้อนี้ต้นมะพร้าวถูกทำลาย ถูกตัด ถูกหยังถิ่มกันไปเยอะแยะนะครับ ต้นสูงๆเนาะ อาจจะมีต้นมะพร้าวใหม่ๆนะครับ ที่เป็นต้นมะพร้าวเตี้ยเนาะนะครับ พันธุ์เตี้ยๆนะครับ ที่เอามาปลูก ใช้ปลูกกินคุมื้อนี้ สิเห็นต้นมะพร้าวสูงๆ 10 เมตร 20 เมตร 30 เมตร คือแต่โบราณเนี่ยสิบ่เห็นแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ต้นมะพร้าวนี่แต่ละต้นก็อยู่ประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ 12 เมตร 13 เมตร อยู่ประมาณนี้นะครับ สังเกตเบิ่งโคนต้นนะครับ ตาบ้านหลังนี้นะครับ แกที่มีสูตรของแกนะครับผม สอบถามได้ว่านะครับ ตานะครับ เป็นหยังโคนต้นมะพร้าวจะมีร่องรอยคล้ายๆ ขวานเจาะนะครับ คล้ายๆเป็นนกเจาะนะครับ เป็นคล้ายๆนก เฮาจะคิดว่าเป็นนกนะครับ แต่พอถามคุณตาแล้วนะครับ ตาเพิ่นสิบอกว่า เออ นั่นละนะครับ นั่นละ บักหล้าบักคำ เพิ่นว่าเนาะนะครับ เพิ่นเอิ้นใส่ผมนะครับว่าบักหล้าบักคำนะครับผม นี่แหละคือสูตรแกล้งต้นมะพร้าว เพิ่นว่านะครับ แกล้งมะพร้าวเพื่อว่าให้มันติดลูกนะครับ ถ้าบ่ติดลูกน้ำมันสิหลาย เพิ่นว่า น้ำมันสิขึ้นไปเลี้ยงหลาย พอน้ำขึ้นไปเลี้ยงหลาย หมากก็บ่ตับ เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ หมากมะพร้าวสิบ่ตับลูกนะครับ อาจสิออกดอกออกหยังมาก็หล่นไปนะครับ หล่นไปคือผลไม้หลายๆอย่างเนาะ เพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็เลยต้องเจาะนะครับ เจาะทุกต้นครับ ต้นมะพร้าวอยู่นี่ เจาะทุกต้นนะครับ ไปสังเกตว่านี่พี่น้อง เป็นฮูอยู่นี่นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเอาสว่านมาเจาะเลยนะครับผม เอาสว่านมาเจาะ เอาสิ่วมาเจาะนะครับ ถามว่าเจาะเข้าไปลึกอยู่บ่ เจาะเข้าไปใจกลางมันเลยครับ ถึงใจกลางมันเลยเด้ ใจกลางของลำต้นเลยนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้อื่นนี่ก็คือสิเรียบร้อยไปแล้วเนาะผมว่า แต่ว่าต้นมะพร้าวนี่สังเกตเห็นแล้วหลายๆต้นนะครับ สังเกตตั้งแต่น้อยพุ่นละผมก็ได้ สังเกตมาตั้งแต่น้อยนะครับ สิมีเบิด เกือบทุกต้นนะครับแต่ก่อนมาแล้วที่สังเกตมานะครับ มันก็บ่ได้ถามจักเทื่อนะครับว่า มันเป็นอันนี้แบบใดเนาะเป็นแบบใดนะครับ เป็นแบบใดจังพากันไปฟันจังพากันไปเจาะนะครับ นี่อีกต้นนึงครับผม อีกต้นนึงนะครับ เอามาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าที่มีบ่ ก็หาซอกเบิ่งนะครับข้างล่างครับ โอ้พี่น้องนี่ดินี่พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับผม คล้ายๆกับต้นเมื่อกี้เลยนะแสดงว่าใช้อุปกรณ์เดียวกันนะครับเจาะ แหย่เข้าไปเบิ่งกันลึกนะครับเลยเข้าไปใจกลางต้นเลย นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้น ข้างหลังอีกนะครับต้นหลังบ้านคนอีกเนาะ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันเลยพี่น้อง ขออภัยนะครับภาพสั่นหน่อยจักหน่อยนะ นี่พี่น้องนี่ ต้นนี้นะครับ มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องมาเบิ่งเลย เดี๋ยวซอกหาจักหน่อยนะครับผม ซอกหาฮอยจักหน่อยเนาะ มีบ่นะครับ นี่พี่น้อง เห็นบ่นะครับ อันนี้เพิ่นจะเอามาขี้หิน เอาขี้หินอุดไว้นะครับ อุดไว้มีดีมีต้นไฮเกิด ต้นไทรต้นหยังไปเกิดได้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับผม โอ้โหบ่แม่นต้นนี้นะครับ โอ้ต้นอันนี้ต้นขนุนเนาะ โอ้ต้นนี้เจาะบ่ได้ครับ ต้นนี้ไวต่อการตายมากๆ <laughs> เนาะพี่น้องต้นขนุนครับ เจาะบ่ได้เจาะก็ ตายง่ายๆนะครับต้นนี้ เนี่ยนะครับต้นนี้เนาะ เห็นนี่บ่ครับพี่น้องนี่นะครับ มันสิมืดๆจักหน่อยเนาะเพราะมันเป็นตะไคร่น้ำนะครับ สังเกตดีๆนะครับพี่น้องมันจะเป็นรอยเจาะดำๆอยู่นะครับนี่พี่น้องนี่ คือกันเลยพี่น้อง ต้นนี้ก็เจาะนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปเบิ่งข้างบนต้นนะครับ ต้นนี้ยังไม่ได้เป็นหมากเลยนะครับ ถึงแม้สิสูงเนาะเพราะว่าเพิ่นปลูกธรรมชาตินะครับ หน้าแล้งมาก็อยากเหี่ยวๆเนี่ย นะครับ ก็บ่ค่อยจับ ตามที่เพิ่นเว้าเฮาได้ดอกเนาะ ต้นมะพร้าวก็บ่ค่อยสมบูรณ์นำครับปานนั้นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ถ้าถามว่า ต้นที่บ่เจาะเลยมีอยู่บ่ ก็มีคือกัน เนี่ยพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งต้นนี้นะครับ ต้นนี้ลูกมะพร้าวเตี้ยนะครับ ต้นนี้ มะพร้าวน้ำหอมเนาะ พี่น้องสิงงๆ นะครับ มะพร้าวเตี้ย มะพร้าวน้ำหอมนะครับผม ต้นนี้เต็มต้นเลยนะครับ เต็มต้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปสังเกตเบิ่งนะครับ ไปเลาะเบิ่งโคนต้นกันนะครับผม ไปค้นหาเบิ่งนะครับพี่น้อง ซอกไปซอกมานะครับ ซอกหา เดินจนรอบนะครับ จนรอบโคนต้นก็ยังบ่มีนะครับ ต้นนี้เนาะ นะครับ บ่มีเด้พี่น้องเอ้ย ต้นนี้บ่มีนะครับ แต่ว่าลูกเต็มต้นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้มันจะใกล้น้ำใช้เฮาเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ ซานนะครับ ซานบ้านเฮานะ บ้านนอกนะครับ ที่เฮาล้างถ้วยล้างชามนะครับ ต้นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิจารณญาณของไผของมันเด้อพี่น้องเนาะนะครับ บางต้นก็เจาะ บางต้นก็บ่เจาะ บางต้นก็เจาะก็บ่มีนะครับ บ่มีหมาก บางต้นก็บ่เจาะก็มีหมากคือกันนะครับ พี่น้อง ก็เป็นวิจารณญาณนะครับ แต่ว่าคนทางอีสานเนี่ยน่าสิรู้ๆ พอๆ กันนะครับผม น่าสิเคยสังเกตอยู่เนาะว่า ความเชื่อนี้มันมีอีหลีนะครับ ทางภาคอีสานนี่เนาะ นำภาพนิ่งมาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามเนาะนะครับ บ้านหลังใหม่ Channel จะนำเก็บความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ เรื่องทั่วไปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ